รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมิถุนายน 2568 นะครับในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ ดาวใหญ่ทั้ง3ดวงก็คือดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัส ได้ย้ายราศีในครั้งประวัติศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มส่งผลอย่างจริงจังเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเลยฉะนั้นหลายคนเนี่ยจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เดือนนี้นะครับอาจารย์ได้ทำคลิปรายละเอียดของดาวใหญ่ย้ายเอาไว้ให้เรียบร้อยใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูในช่องได้นะครับและที่สำคัญอาจารย์ได้ทำคลิปจัดลำดับคนดวงดีหลังจากที่ดาวใหญ่ทั้ง3ดวงย้ายเรียบร้อยนะครับก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับในช่องนี้และเหมือนเดิมนะครับในทุกคลิปในช่องของอาจารย์นี้อาจารย์จะใช้คำว่าลัคนานะครับคำว่าลัคนากับราศีเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากเลยคำว่าลัคนาจะต้องใช้5เรื่องวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกออกมาเป็นลัคนานะครับส่วนราศีเนี่ยจะใช้เพียงวันที่และเดือนนะครับยกตัวอย่างอาจารย์เกิดวันที่31พฤษภานะครับก็คือราศีพฤษภแต่เวลาผูกลัคนาแล้วเนี่ยเมื่อเอาวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดมาผูกลัคนากับสถานที่เกิดด้วยเนี่ยปรากฏว่าลัคนาอยู่ที่ลัคนากันนะครับฉะนั้นเวลาดูดวงก็ต้องไปดูที่ลัคนากันถึงจะมีความแม่นยำนะครับใครที่ไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Line @OpenDow หรือพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับให้อาจารย์ได้มาทำคลิปให้ความรู้ให้กำลังใจทางด้านโหราศาสตร์แบบนี้นะครับเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตก็สามารถร่วมสนับสนุนช่องได้โดยสแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับ ลัคนาพฤษภมิถุนายน 2568 นะครับ ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์ ตั้งแต่ต้นเดือนนี้นะครับดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งวินาศนะครับ คำว่าวินาศเนี่ยก็หมายถึงปิดบังซ่อนเร้นหรืออะไรที่เป็นเบื้องหลังรวมไปถึงต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพจุกจิกกวนใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่มีอะไรที่ต้องน่ากังวลมากนะครับ3มิถุนายนดาวพุธโคจรเสริฐนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินและก็ยังเป็นเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาพฤษภนะครับเมื่อมีการเสริฐเนี่ยหมายถึงดวงดาวจะเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากนะครับแล้วก็จะเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังอยู่ในเรือนการเงินเลยทีเดียวฉะนั้นตรงนี้จะส่งผลดีในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการเสี่ยงโชคมีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จสมปรารถนามีโอกาสเซ็นสัญญามีโอกาสเริ่มต้นความสำเร็จทางการเงินเลยทีเดียว6มิถุนายนดาวอังคารย้ายราศีนะครับเข้าสู่เรือนพันธุ ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายออกจากตำแหน่งที่กำลังอ่อนด้อยกำลังไม่มั่นคงนะครับสู่เรือนที่ดีขึ้นและเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุพันธุก็หมายถึงบ้านรถหมายถึงหน้าที่การงานจะได้รับผลดีมากเลยทำให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยได้รับความร่วมมือความช่วยเหลือจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจามีผู้ใหญ่สนับสนุนมีมิตรสหายมาเกื้อกูลส่งผลดีในเรื่องของหน้าที่การงานดีมากทีเดียวนะครับอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้อาจารย์กำลังสร้างเรือนกรรมฐานเพื่อใช้สำหรับการเรียนการสอนทั้งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเพื่อผู้ปฏิบัติธรรมทั่วไปนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยจะสอนกันอยู่ในบ้านที่พักอาศัยของอาจารย์เองโดยอาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาที่อาจารย์ได้เรียนรู้กับบรมครูหลวงปู่โลกอุดรและพระอาจารย์ประจำวิชาอีกหลายท่านนะครับขณะนี้สถานที่คับแคบไม่เพียงพอในการต้อนรับคณะศิษย์และผู้ที่เดินทางมาเรียนสมาธิปฏิบัติกัน จึงได้รวมตัวกันกับกลุ่มลูกศิษย์สร้างเรือนกรรมฐานนะครับซึ่งบุญกรรมฐานนี้ถือเป็นบุญใหญ่ที่สุดเลยเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากนะครับสามารถช่วยแก้ปัญหาชีวิตใครที่มีอุปสรรคติดขัดเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายปฏิบัติสมาธิกรรมฐานโรคมะเร็งยังหายได้ก็มีให้เห็นมามากมายนะครับ หรือชีวิตติดขัดดวงตกเข้ากรรมฐานอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ทำให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมได้ปัญหาอุปสรรคก็คลี่คลายเปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าอัศจรรย์นะครับใครที่สนใจอยากร่วมสร้างมหากุศลใหญ่บุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่สร้างเรือนกรรมฐานนี้เมื่อมีคนมาเรียนเรามีส่วนร่วมในการสร้างเรือนกรรมฐานก็จะได้รับผลบุญอานิสงส์ไปด้วย ท่านใดสนใจอยากร่วมสร้างบุญใหญ่สร้างเรือนกรรมฐานนะครับก็สามารถติดต่อร่วมบุญสแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับ15 มิถุนายนดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีและการย้ายในครั้งนี้นะครับจะได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นถึงราชาโชคเลยราชาโชคก็หมายถึงโชคอย่างพระราชาแล้วเมื่อย้ายแล้วเนี่ยมาอยู่ในเรือนการเงินอีกด้วยตรงนี้จะส่งผลดีมากๆนะครับสำหรับชาวลัคนาพฤษภเนี่ยสิ่งใดที่ได้ทำเอาไว้แล้วบางคนได้ลงทุนไว้แล้วมีอาชีพเสริมรายได้เสริมก็จะมีโอกาสเก็บเกี่ยวผลตอบแทนได้รับความช่วยเหลือให้สำเร็จสมปรารถนาทางการเงินโดยง่ายนะครับรวมถึงใครชอบเสี่ยงโชคก็สามารถเสี่ยงโชคสำเร็จสมปรารถนาได้เงินหมุนเวียนสบายอกสบายใจเลยทีเดียว 23 มิถุนายนดาวพุธโคจรเสริฐอีกครั้งหนึ่ง เดินอย่างรวดเร็วมีกำลังมากนะครับเข้าสู่เรือนสัตชะดาวพุธก็เป็นเจ้าเรือนการเงิน และเป็นเจ้าเรือนปุตตะ จะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาพฤษภนะใครที่มีการเจรจาการค้าต้องเดินทางต้องลงทุนตรงนี้จะส่งผลดีมากๆในเดือนนี้นะครับ รวมไปถึงอิทธิพลดาวใหญ่ย้าย3ดวงเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนพฤษภาในเดือนมิถุนายนนี้ก็จะส่งผลดีมากๆเลยนะครับให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยมีเรื่องของโอกาสใหม่ๆโอกาสทางการงานโอกาสทางการเงินความสำเร็จจากบริวารคู่ค้าต่างๆจะนำพาสู่ความเจริญรุ่งเรืองทีเดียวนะครับอาจารย์ได้ทำคลิปดาวใหญ่ย้ายเอาไว้ให้แล้วนะครับทั้งแบบภาพรวมการเงินการงานความรักสุขภาพและแบบแยกดวงดาวดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูแยกโดยเฉพาะไว้ให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ให้รีบไปดูในช่องได้นะครับเลขมงคลประจำเดือน 65978
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่มกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรนะครับเมื่อกดกระดิ่งเอาไว้เนี่ยก็จะได้รับชมได้ทันทีใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีกลุ่ม Open Chat นะครับเป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ก็สามารถที่จะกดที่ลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่อยากสนับสนุนช่องนะครับให้อาจารย์ได้มาทำคลิปให้ความรู้ให้กำลังใจทางด้านโหราศาสตร์แบบนี้นะครับเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตก็สามารถร่วมสนับสนุนช่องได้โดยสแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับ